และราชภัฏและก็ทั้งคณะนะคะแล้วก็ท่านอาจารย์จากไซแก้วนะคะ แม่บ้าน น้องๆนักเรียนสภานักเรียนนะคะก็ รู้สึกยินดีค่ะเพราะว่าเราคิดว่าการพัฒนาคนเนาะ นะคะการพัฒนาคนเป็นเรื่องที่สำคัญ วันนี้เราได้ทำกิจกรรมนะคะผ่านกิจกรรมเราพัฒนาคนผ่านกิจกรรมซึ่งเป็นกิจกรรมที่สามารถติดตัวเราไปได้ นะคะในอนาคต ตรงนี้เองเป็นการพัฒนาที่ยั่งยืน ซึ่งทำให้เด็กเนี่ยนะคะยามที่เราไปเรียนต่อยามที่เราคิดว่าเราอยากมีอาชีพนะคะก็ให้นึกถึงวันนี้นะคะที่เรามาช่วยกันมาอบรม เพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่า สองวันที่เราอยู่ด้วยกันก็คงจะมีคุณค่าให้กับพวกเราติดตัวไป นะคะโดยเฉพาะชุมชน เราต้องการที่จะให้มีทางเลือกในการประกอบอาชีพ ในเรื่องของการสร้างรายได้นะคะก็ตอนที่ เป็นผู้สมัครเนาะท่านจะจำสโลแกนของผู้สมัครนายกคนนี้ว่าสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ทางเทศบาลเองนะคะมีงบประมาณไม่เยอะ เราดูภารกิจตั้งแต่แรกเกิดจนตายนะคะทั้งสิ่งแวดล้อมทั้งด้านสุขภาพหลายเรื่องงบประมาณมีนิดเดียวเราได้ภาคีเครือข่ายทางมหาวิทยาลัยนะคะได้บุคลากรที่มีความรู้ความสามารถผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านพร้อมทั้งงบประมาณนะคะมาดูแลพวกเราซึ่งก็เป็นหน้าที่ของผู้บริหารที่จะต้องแสวงหาทุกสรรพสิ่งแสวงหาสรรพกำลังแสวงหาภาคีเครือข่ายแต่ละด้านแต่ละสาขาอาชีพมาเพื่อหนุนเสริมให้กับพ่อแม่พี่น้องได้พัฒนาตัวเองได้มีโอกาสที่จะปรับปรุงในการดำรงชีวิตในการประกอบอาชีพนะคะเพราะว่าทุกวันนี้การเปลี่ยนแปลงของสังคมของโลกเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วและก็ฉับพลันนะคะถ้าเราไม่สามารถที่จะปรับตัวเนี่ยเราจะอยู่ในสังคมยากนะคะคณะเทคโนโลยี อุตสาหกรรมนะคะโดยท่านอาจารย์และคณะนะคะท่านท่านคณะบดีก็มาเองทางอาจารย์มายกคณะมั้งคะนะคะวันแรกก็รู้สึกตื้นตันใจนะคะก็ ครั้งนี้คิดว่าเรา ธรรมะจัดสรรนะคะได้มาเจอกันก็คงจะได้อยู่ด้วยกันอีกนานนะคะก็คงจะ จีบอาจารย์ให้มาดูแลพวกเรานะคะจนกว่าพวกเราจะ มีหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสมีรายได้เพิ่มดูซิว่าแต่ละวันแต่ละครั้งเนี่ยแต่ละปีผ่านไปมีอะไรเปลี่ยนบ้างมีอะไรดีขึ้นบ้างมีการพัฒนาแต่ละด้านอย่างไรนะคะก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งขอบคุณพวกเราทุกคนถ้าไม่มีพวกเรามีแต่อาจารย์กับเทศบาลก็ไม่ไม่เกิดนะคะตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะขอบคุณนะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านแล้วเราก็ต้องมีโอกาสเจอกันอีกนะคะวันที่หกก็จะมีเรื่องของทำปุ๋ยนะคะถ้าใครมาเองได้หรือให้พ่อบ้านมาก็เดี๋ยวจะทำหนังสือแจ้งไปนะคะปุ๋ยอย่างดีนะคะที่อาจารย์ได้บอกก็จะมากันเรื่อยๆนะคะมี อี ดี เราก็จะดูเรื่องของปศุสัตว์ดูหลายๆเรื่องที่ทำให้ชาวบ้านนั้นสามารถลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มมูลค่าในสินค้าเกษตรได้นะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ